គេហៅនំអុយតាក្លួយ?
ขนมมีควัน
โอ้ ขนมมีควัน โอ้โห ហុយទ្លុំ ហុយទ្លុំเลย โอ้
ขนมมีควันครับ
นี่ គេโรย โรย นี่ นี่ นี่
ชีวิตติดควันช่วงนี้
นี่ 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 โอ้ ដាក់វាទេណោះ ដាក់ទៀត ដាក់ความอร่อย นี่ ដាក់អានេះទៀត หลอด ដាក់หลอด ដាក់หลอดពីរ ใส่หลอดกี่อัน โอ้ หลอดដាក់មួយ แถมឈើទៀត นี่
วันนี้ หนึ่งคนให้หนึ่งอัน
วันนี้ผักเขมรครับ ไม่ต้องผักเสียมหรอก นี่ นี่ อร่อยนะ ហុយទ្លុំครับ นี่ นี่ เห็นแต่อย่างงี้ไม่ร้อนนะ ហុយទ្លុំนี่ นี่ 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 โอ้โห โอ้โห อ๋อ เย็น นึกแต่ร้อน โอ้
เย็นครับ
ឃើញផ្សែងហុយទ្លុំថាតែร้อนទៅ โอ้ នេះสูตรនោះណា នេះហុយហុយ នេះ នេះ ไหทองคำ មើល មើល មើលครับ នេះ មើល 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 គេមានកន្ទងដូស កន្ទងដូសទៀត ครับ ហុយល្អเลย នោះ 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 អូ មើល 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 พ่อค้าមិនឃើញเลย ផ្សែងហុយលើ អូ ស្នំតារងាបាទ មើលបាទ ហឹប អូ ចាក់ពីរកែវបាទ ពីរកន្ទងមើលនោះ កើតអាเกล็ดหิมะหมดเลย ស៊ីទូនេះ
เอาสตรอเบอรี่หรือช็อกโกแลตลูก
នេះ ផ្សែងហុយទ្លុំបង
ช็อกโกแลตนะครับ
ดูបាទ មកមើលបាទ នេះ ហើយ ដាច់ជានងស្រួលបាទ មើលបាទ ហុយលើ เป็นหมอกควันนะបាទ នេះพ่อค้าដៃញើរបាទ បាទ ถ่ายคลิป មើលរមងតុងម៉ាំង នេះ ឡើយយកអាความอร่อยទៀត ផ្សែងក៏ហុយជាផងណា នំនេះផ្សែងហុយទៅបាទ អើយ មឹង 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 អារាចង់មកស៊ីក៏តាមคลองถมเนอะนี่ ร้านกล้วยนะ ตากล้วยจัดเต็ม นี่
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้นะ
ประโคนชัยเลย
พรุ่งนี้ตะลุงครับ ประโคนชัยตะลุงนะครับนี่
จัดให้เต็มเลย
นี่ นี่ อ๋อ มือเราเฮาไอ้ดอก นี่ นี่ រណាកើត FC ក៏បានមើលคลิปនេះតាមទៅណោះเนอะ ตะลุงបាទ โชว์ติดเด็ด
ครับผม
នេះลูกค้าเลย อ๋อ คลิปนี้បិទប៉ុណ្ណេះហើយเนาะ ตากล้วยเนาะ
ครับผม
នេះ មឹងละ
ครับ
ครับ អានេះគឺទូដេញក្តៅឲ្យរងាตลอดបាទ
เย็น เย็น
เย็น เย็นทั้งวันเนาะ